เฮ้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไว้อยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะ ก็วันนี้จะไปเที่ยว Hat Yai นะ นี่ก็เดี๋ยวจะเอากระเป๋าไปเช็คอินก่อนค่ะ นี่ ตรงนี้เลย ส้มๆเนี่ย ไทยสมาย
Well, I can be whatever I want.
โอเค ก็ได้ boarding pass แล้วนะคะ นี่เดี๋ยว gate B3 ค่ะ ขึ้นเครื่องตอน 11 โมงนะ ก็เดี๋ยวเราไปที่ gate กันดีกว่าเนาะ ไป
Things you can't, and I will find.
เย้ เดี๋ยวเราจะไปใช้บริการห้องเราใช่ไหมคะของการบินไทยค่ะ เพราะว่าตัวเราเป็น Premium Plus นะ ก็คือสามารถไปนั่งเล่นกินขนมได้นะ เดี๋ยวเขาบอกว่าเลยสไลด์ที่2ไป
I despise. Just wanna be someone, unlike anyone. Oh no, you know I'm learning to fly.
ก็ตอนนี้นั่งรอเครื่องขึ้นนะคะ ของเรามัน 11 โมงครึ่งใช่ไหม เขาก็จะเรียกไปตรง gate ประมาณ 11 โมง ก็ตอนนี้เบนมานั่งอยู่ตรงเลาส์ของการบินไทยนะคะ คือไทยสมายกับการบินไทยเนี่ยเขาจะมีเลาส์สำหรับให้นั่งพักผ่อนกินขนมนู่นนี่นะ แล้วก็อันนี้เมื่อกี้ไปหยิบมาคือมันอร่อยมากอยากจะบอก นี่มันเป็นวุ้นใส่รุ้งอร่อยจริงตะเกียนั่งอยู่ข้างในใช่ปะ ข้างในมันก็จะมีขนมอะไรให้หยิบเต็มเลย ทีเนี้ยเห็นป้ายว่ามี Garden Zone ก็เลยเดินเลี้ยวมาดู เฮ้ย ชอบมากตรงนี้บรรยากาศแบบโปร่งสบายมากนะ แล้วก็มองขึ้นไปข้างบนนี่ก็จะแบบเห็นหลังคาของสนามบิน แล้วก็ข้างหลังนี่ก็แบบมองไปเป็นสวนของสนามบินเลย สำหรับใครชอบบรรยากาศแบบสบายๆนะ ไม่อึดอัด ก็มานั่งตรง Garden Zone ก็จะชิลๆกว่า แต่ว่าอาจจะไกลขนมไกลอาหารนิดนึงก็ต้องเดินกลับไปเอานะ แต่ตรงนี้ก็จะมีน้ำให้ค่ะค่ะ ลงจากเครื่องแล้วเดี๋ยวเราไปเอากระเป๋ากันก่อน แล้วก็ไปรับรถที่เคาน์เตอร์เอวิสกันดีกว่าค่ะ ก็จริงๆแล้ว Hat Yai นะคะ มีรถสาธารณะ รถแท็กซี่ท้องถิ่นให้เลือก แต่ว่าถ้าใครที่ชอบความสะดวกมากๆเนี่ย เช่ารถขับจากสนามบินเลย ไว้ว่าก็สะดวกดีนะ
Just wanna be someone, unlike anyone. Oh no, you know You know I'm learning to fly.
ส่วนก๋วยเตี๋ยวชื่อดังของที่นี่นะคะ ต้องร้านนี้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวถนัดศรีร้านนี้นะคะมี 3 สาขาค่ะ ก็เจ้าของร้านนะคะเขาบอกว่าแต่ละสาขาเนี่ยก็เป็นญาติกันจริงๆค่ะ แต่ว่าลูกชิ้นเนี่ยแต่ละร้านจะแยกกันทำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากลองความแตกต่างนะคะ ก็อาจจะลองให้ครบทั้ง 3 สาขาเลยก็ได้นะ แต่บ๊วยนี่กินสาขาเดียวก็อิ่มจะแย่แล้วเดี๋ยวต้องไปกินขนมต่ออีกไปดีกว่าไป เดินจากร้านก๋วยเตี๋ยวถนัดศรีเมื่อกี้นะคะ เดินมาหลายล็อกเลยจนกระทั่งเจอโรงเรียนแสงทองค่ะจะมีร้านไอติมน่ากินอยู่ร้านหนึ่งพอถึงป้ายหน้าโรงเรียนนะคะ ให้มองไปฝั่งตรงข้ามถนนค่ะ จะมีป้ายไอติมเหลืองๆอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ไอติมกะทิค่ะ ชื่อว่าร้านไทย-ไทจะบอกว่าโหน่ากินมากๆ เพราะว่าเครื่องเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้วยหนึ่งนะคะ สามารถเลือกได้4อย่างเลยอะแล้วก็ไอติมที่นี่จะมีทั้งแบบรสกะทิแล้วก็รสช็อกโกแลตค่ะ
Just wanna spread my wings, don't wanna have to do the
อันนี้นะคะคือขนมจีนป้าชื่นค่ะ ร้านนี้การันตีความอร่อย คนเยอะมากๆ ถ้าเกิดมาช้าหน่อยนี่น้ำยาแทบจะหมดหม้อแล้วนะ ทีเด็ดที่อร่อยที่สุดอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้เลยนะคะ คือน่องไก่ทอดค่ะ เป็นน่องไก่ที่ผิวข้างนอกเนี่ยจะบางกรอบค่ะ คือเขาจะชุบแป้งไม่หนามาก หั่นเข้าไปข้างในเนื้อไก่เนี่ยจะนุ่มๆค่ะ ทอดแล้วยังมีรสชาติ เนื้อนี่ไม่กระด้างเลยค่ะ อร่อยมากๆมิน่าเมื่อกี้นะ มีคนเดินเข้ามาแล้วถามหาไก่ทอดก่อนขนมจีนอีกอะ
We can be whatever we like.
ไปย่อยกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้กินเยอะชักจะไม่ไหวแล้ว
See the brighter light, and we'll find.
ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่เขาคอหงส์ค่ะ ที่นี่วิวดีมาก คือตรงนี้นะคะจะมีเคเบิลคาร์หรือว่ากระเช้าให้ด้วยค่ะ ข้ามจากเขาลูกนึงไปอีกลูกนึง ค่าขึ้นนะคะ ก็ผู้ใหญ่100 บาทเท่านั้น อันนี้ราคาคนไทยนะบอกไว้ก่อน คือต่างชาติเนี่ยจะแพงกว่านี้ กระเช้านี่คือสภาพใหม่มากๆเลยค่ะ เพิ่งเปิดเมื่อปี 2555 ที่ผ่านมาเท่านั้นเอง นับถึงตอนนี้ก็อายุประมาณ 4 ปีเองค่ะ แล้วก็หาดใหญ่นะคะ เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยเลยที่มีกระเช้าแบบนี้ให้นั่ง คือถ้ามาแล้วต้องนั่งนะ นี่มาดูข้างในกันบ้าง ข้างในก็ปลอดภัยค่ะ มีกล้องวงจรปิดแล้วก็วิทยุสื่อสารด้วย วิวก็แบบดีมากจริงๆอะ พอข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีช้างสีทองเยอะมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดไหว้ท้าวมหาพรหมสี่หน้าค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมของทั้งคนไทย คนสิงคโปร์ และคนมาเลเซียนะคะ มาแล้วก็จะต้องขึ้นมาไหว้กันค่ะ จะเห็นว่าช้างเนี่ยจะสลักชื่อเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษของคนที่ถวายไว้ด้วยนะคะ เมื่อกี้นะคะบ๊วยแอบเห็นมีคนมาเลเนี่ยเขาเอาประทัดมาไหว้พระพรหมทั้งสี่หน้า แล้วก็ตอนนี้เอาไปให้พนักงานจุดแล้วค่ะ พอนั่งกระเช้ากลับไปนะคะโหก็ตรงนี้จะเป็นฝั่งที่เราจอดรถเอาไว้คือเวลาขากลับเนี่ยให้เก็บตั๋วไว้ด้วยนะเพราะว่าเราต้องนั่งกลับมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหม ฝั่งนี้นะคะเป็นฝั่งที่มีพระพุทธมงคลมหาราชค่ะซึ่งเป็นพระคู่เมือง Hat Yai เลย พระนะคะเป็นพระปางห้ามญาติค่ะซึ่งเป็นพระประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันจันทร์ด้วย เดินไปตามบันไดด้านหน้าพระพุทธรูปนะคะก็จะลงไปสู่อีกจุดหนึ่งค่ะเป็นจุดไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะซึ่งเป็นเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะหลายๆคนอาจจะเริ่มสงสัยกันว่าทำไมบนเขาคอหงส์เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะจังเลยเขาบอกกันว่าตรงนี้นะคะเป็นจุดที่ฮวงจุ้ยดีมากๆเลยค่ะบนนี้ก็เลยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้เราขึ้นมาสักการะกันค่ะ ไหว้เจ้าแม่กวนอิมเสร็จแล้วก็เดินขึ้นกลับมานะคะจะเห็นว่าหูตรงนี้คนเริ่มเยอะมากๆแล้วค่ะเพราะว่ามันเริ่มจะเย็นแล้วตรงลานหน้าบันไดเนี่ยนะคะเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆค่ะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกกันตอนเย็นๆนะบรรยากาศนี่โรแมนติกมากๆเลยค่ะ มองลงไปนะคะจะเห็นเป็นวิวเมือง Hat Yai ซึ่งมองจากมุมสูงเนี่ยจะเห็นหมดเลยค่ะไปว่าวิวตรงนี้ดีมากๆแต่ว่าตอนนี้เว้ยเริ่มหิวอีกแล้วค่ะเรากลับลงไปหาของกินกันอีกดีกว่าค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็วนๆรถมานะคะด้วยความฟลุกก็เจอร้านที่มีคนแนะนำเรามาจริงๆด้วยนะร้านนี้เป็นร้านที่ตกแต่งด้วยของเก่าเป็นของสะสมทั้งนั้นเลยถ้าเกิดใครที่ชอบของแนวย้อนยุคเนี่ยมาร้านนี้แล้วคงต้องหลงรักจนไม่อยากกลับบ้านแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งพี่เจ้าของร้านนะคะเขาก็บอกว่าเขาสะสมไปเรื่อยๆมีทั้งของที่ใช้งานได้แล้วก็ที่ใช้งานไม่ได้แล้วเนี่ยก็เก็บไว้ดูเฉยๆค่ะ อาหารร้านนี้ที่สั่งมานะคะก็เป็นเมนูเด็ดทั้งนั้นเลยค่ะเรียกว่า เป็นเมนูแนะนำนะอย่างจานแรกเนี่ยก็เป็นจานใหญ่หน่อยค่ะเป็นเหมือนออเดิร์ฟค่ะเรียกว่ายำแต่แรก ก็คือเขาจะเอาพวกผักแล้วก็เห็ดต่างๆเนี่ยไปชุบแป้งทอดค่ะอีกจานหนึ่งที่แบบเด็ดชอบมากๆเลยนะคือหมูกรอบคั่วเกลือค่ะจานนี้ก็กินคลุกกับข้าวสวยโหย รสชาตินี่สุดยอดอีกจานหนึ่งโหกินผักกันบ้างเนาะผักบุ้งผัดกะปิค่ะอันนี้ก็หอมมากๆรสชาติจะออกเค็มๆหอมๆนะคะในร้านนี้บรรยากาศก็ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าระหว่างที่เรากินข้าวไปเนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงแบบว่าเป็นเพลงย้อนยุคสมัยก่อนให้เราฟังด้วยมันเป็นการแบบบิวอารมณ์เหมือนเราย้อนไปอยู่อีกยุคนึงค่ะ
And I will
เขาปิดหมดแล้วหรือเปล่าไป
To the thing I despise. Just wanna be someone, unlike anyone. Oh no, you know I'm learning to fly. We can be whatever we like. We can see The brighter
ตีพี่นา
Find our way. Just wanna spread my wings.
หมดจากร้านนี้แล้วไว้ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งที่ไว้อยากจะลองมากๆเพราะว่าได้ข่าวว่าร้านเนี้ยดังมากๆเลยเดี๋ยวต้องไปหาหน่อยแล้ว นี่ค่ะมาถึงแล้วร้านเครปบุฟเฟ่ไส้ทะลักพับไม่ได้อื้อฮือนี่ชื่อเหรอเนี่ยแค่ชื่อก็กินขาดแล้วนะชื่อยาวมากแล้วแบบชื่อนี่เร้าใจจริงๆเลยไปสั่งแบบบุฟเฟ่ไปนะราคาแค่79 บาทเท่านั้นค่ะ ก็คือแบบบุฟเฟ่เนี่ยเราจะเลือกกี่ไส้ก็ได้ได้เยอะมากที่สุดตามใจปรารถนาเลยเจ้าของร้านนี่ไม่มีว่าเลยแล้วก็ใส่เครื่องให้หนักมากใส่แบบถึงใจจริงๆ โอ้โฮดูดิคือมันทะลักจนมันพับแทบจะไม่ลงแล้วเนี่ยเขาต้องเอาจานกระดาษมาใส่ค่ะ แต่ว่าร้านนี้นะคะจะเป็นร้านเล็กๆริมถนนค่ะที่นั่งก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไรก็เลยหอบไปกินที่ห้องดีกว่าเนาะ
I don't wanna have to do the things and I despise. Just wanna be someone unlike anyone. Oh no, you know.
อร่อยแล้วก็ไส้เยอะจริงๆอิ่มแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปจะบอกว่าตอนนี้นะคะดีเจนี่มี LINE แอดแล้วค่ะ สามารถ add เข้ามาคุยกันได้เป็นเพื่อนกันได้นะคะ แล้วก็ยังมีเล่นเกมชิงรางวัลสนุกๆกันด้วยค่ะ add เข้ามาที่ @deejourneytv ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ ส่วนใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดีเจอนี่ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเทปหน้าเราเจอกันใหม่ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ